วัสดีครับจากร้านฮิมทางคาเฟ่ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องราวของเมนูกาแฟร้อนที่ชื่อว่าอเมริกาโน่ร้อนครับซึ่งมันก็คือเป็นเมนูน้องของเมนูเอสเปรสโซ่ร้อนเนื่องจากว่าโดยพื้นฐานแล้วเมนูตัวนี้มันก็คือเป็นการกลั่นน้ำกาแฟมาผสมกับน้ำร้อน แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของน้ำหวานด้วยสูตรของทางร้านของผมก็จะมีการผสมกับน้ำผึ้งนะครับโดยเมนูนี้ก็จะเหมาะสำหรับหลายๆท่านที่จะชอบกาแฟที่รสชาติไม่ค่อยจะเข้มมากนักแต่โดยส่วนมากแล้วลูกค้าที่มาทานที่ร้านของผมก็จะ request ขอเป็นน้ำกาแฟผสมกับน้ำร้อน pure ๆนะครับกับน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่4ออนซ์ครับผสมน้ำร้อนอีก4ออนซ์เป็น8ออนซ์ครับสูตรของทางร้านของผมก็คือผสมน้ำผึ้ง1ออนซ์ ขอเสิร์ฟกับแก้วกระดาษให้กับลูกค้าครับ เสร็จไปแล้วร้อนๆนะครับสำหรับเมนูอเมริกาโน่ร้อนผสมน้ำผึ้งซึ่งก็เหมาะกับหลายๆท่านที่ชอบกาแฟที่ไม่เข้มมากแล้วก็ทานง่าย โอเคครับยังคงความเข้มทานง่ายและยังมีรสหวานของน้ำผึ้งด้วยง่วงเมื่อไหร่ก็แวะมาที่ฮิมทางคาเฟ่นะครับ